สวัสดีค่ะ พบกับช่องอร่อยง่ายสไตล์วาวานะคะ แอบเขินนิดนึงวันนี้มากล้องแบบสดมาก มาเร็วทุกคนมาดูเรา เดี๋ยวค่อยสวัสดีดีกว่า รอคนมาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้คนมาสักนิดนึงก่อนเนาะ อ้วนมากินน้ำรอ กินโค้ก อ่ะมีคนมาละ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับช่องอร่อยง่ายสไตล์วาวานะคะ วันนี้เรามากับเมนู พล่ากุ้งนะคะทำเอง แล้วก็มีลูกเนียง เอ้ยลูกเนียงว่าสตอ <laughs> พริกหวานนะคะ แล้วก็ยอดอ่อนทานตะวัน แล้วก็คะน้าค่ะ คะน้าอ่อน ต้นอ่อนคะน้า มาจ้า มาทานด้วยกันเนาะ สวัสดีค่ะ มาเร็วมาทานพล่ากุ้งด้วยกันนะคะ ยั่วๆมากวันนี้ แบบ น้ำลายแตกแล้วอะ เอาตัวนี้ดีกว่า ตัวใกล้ๆมือก่อน มาค่ะ สอนพี่สาวทำด้วยครับ <laughs> จะเรียนหรือเปล่าเหอะ <laughs> อร่อยมาก กินกับ คะน้า มาค่ะ อร่อยมาก ทำเองกินเอง เครื่องแบบเยอะมาก อย่างนี้เลย ใส่กุ้งไปทั้งตัว กินกับสตอ กินทั้งเปลือกเลยนะคะ มาค่ะ เอามาใกล้ๆกล้องหน่อย ท่านอ๋องอยาก <laughs> แบบนึงนะจ๊ะ เอาแบบใกล้ๆใช่ไหม ใกล้พอไหม มาค่ะทุกคน อร่อยมาก กินกับสตอ กินเลยทั้งเปลือก ใครคนใต้จะชอบกินสตอ มาค่ะ ยั่วๆมาก พริก คำนี้นะคะ เพื่อพี่อ๋อง <laughs> มาค่ะ กินเครื่องมา ไม่เห็น คอมเมนต์ คุณลุงตะวันเขาบอกว่าอะไรอ่ะ อันนี้หลังไมค์นะคะ <laughs> ตอนนี้ไลฟ์สดทานอยู่นะคะ มาเร็วมาทานด้วยกันค่ะ ยั่วๆมาก กินกับคะน้า ใส่เครื่องไปหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ไทยไทย <laughs> ไม่มานานเลย พี่ไทยไทยมาแล้ว อันนี้รีบคอมเมนต์ก่อนเลย โอ้โห เครื่อง ใช้พริกอันนั้นอ่ะ มันเผ็ดมาก ทำเอง สาระแหน่เน้นๆ วันนี้ไม่ได้พาคุณแม่มาด้วย กินน้ำแน่ <laughs> มาค่ะ ช่วงนี้หน้าสตอ มันยินก็มาก ทำแม่ซอย เผ็ด ตอนนี้หนูอยู่คอนโดพี่ แม่อยู่บ้าน แต่ว่าเมื่อวานไปอยู่บ้านมา พอดีหลานมาอยู่ด้วยอะค่ะ ช่วงนี้แม่ก็เลยไม่ค่อยว่าง พี่ไทยสบายดีไหมคะ น้ำตาไหล กินพริกเข้าไป มาค่ะ สบายดีจ้า ขอบคุณค่ะ ใครที่มาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะคะ โอ้ยเผ็ด หูอื้อ ใช้ไข่ตรงนี้ อยู่ที่ไทยค่ะเนี่ย หูอื้อหมดแล้วตอนนี้คนกินนะ ขอบคุณค่ะ พี่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะ ให้น้องด้วยนะคะ เขาติดตามเขาอยู่จ้า ใช่พี่ไทยตอนนี้ภูเก็ตน่ากลัวเหมือนกัน มองไม่เห็นใช่ไหม น่ารักจังเลย ล้างให้ตายก็ไปอยู่ดี สวัสดีค่ะพี่ <laughs> ฝากกดติดตามน้องด้วยนะคะ โอ้ยหูอื้อ มันมองไม่ค่อยเห็นเพราะกล้องมันไกล เห็นข่าวติดตามข่าวอยู่จ้า พี่ไทยบอก ตัวน้องมองไม่ค่อยเห็นสายตาน้องสั้น มาค่ะ นี่เหรอคะน้าอ่อนๆ มาแบบไม่มีแอปเลยวันนี้ สวัสดีคนใหม่ด้วยนะคะ ใครหิวเหมือนกันบ้าง ครับต่อ เคี้ยวได้แล้ว โอ้ยสำลักเลยพี่ อร่อยวะ มันเผ็ด ขอโค้กหน่อยได้ไหมคะ เผ็ด ไม่ได้เห็นใน TikTok หนูหรือยัง พี่หิวมากๆ หนูทำร้ายพี่ใช่ไหมตอนเนี้ย ที่นู่นกี่โมงแล้วหนอ สำลักน้ำตาแบบ ยังเลย มาค่ะ คำต่อไปนี้ให้สำหรับทุกคนเลยนะคะ กุ้งเน้นๆหนูยำใช่ไหมใช้ พริกเผา น้ำปลาซีอิ๊วขาวน้ำตาลนิดนึง แล้วก็ผงชูรสนิดนึง มะนาวค่ะแล้วก็คลุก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 เข้ากัน แล้วก็เครื่องเคียงก็จะมีพริกเอ้ยไม่ใช่เครื่องเคียง ส่วนผสมที่เป็นสมุนไพรก็จะมีพริก มีหอมแดงกระเทียมซอยผักชีใบเลื่อยตะไคร้ โอ้ยเผ็ด เพิ่งเช้าอยู่เลยของพี่9 โมงอยู่เลย <laughs> ค่ะแล้วก็เอามายำรวมกันแล้วก็ใส่สาระแหน่ด้วยนะ หนูลวกกุ้งอ่ะ หนูว่า ตั้งน้ำให้เดือดใส่เกลือลงไปนิดนึง น้ำเดือดแบบสุดแล้วก็เอากุ้งอ่ะลงไปสะดุ้งแป๊บเดียวแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ยำเลย ค่ะ สำหรับคนที่อยากกินนะคะ ง่ายๆ แต่อร่อย บอกเลยว่าอร่อยมาก เสียงดังไปไหม เมื่อวานกลับบ้านพี่ไทย ไม่ได้อยู่นิ่งเลยตั้งแต่แม่เอาหลานมา ป่วนมาก พาไปเล่นทะเลเมื่อวานกับพี่แอนวิ่งจับไม่ทันสตอหักทั้งเม็ดเลย เช็คแล้วนะคะมันยังอ่อนอยู่ไม่มีหนอน พี่ไทย เข้าไปดู TikTok หนูเร็ว มีคนติดตามเพิ่มแล้วนะ เดี๋ยวรอหลานกลับได้ไหมตอนนี้หลานกลับไม่ได้อะค่ะพอดีว่านครคนติดเยอะมากแล้ว พาหลานกลับไม่ได้แม่ก็เลยทำอะไรไม่ได้เลยคือหลานอะเนี่ยเหมือนเราไปทะเลกันใช่ไหมคือซื้อส้มตำมาหลานเอามือคว้าส้มตำเลย ซนมาก เด็กผู้ชาย แต่เดี๋ยวให้แม่ไลฟ์สดดีกว่า เดี๋ยวดูนั่งเฝ้าหลานให้เอาไหมพี่ไทยยังไม่เคยเห็นหลานใช่ไหม แบบนี้นะแล้วก็ ไข่มะนาวอย่างเงี้ย ใครเป็นบ้าง ชื่นใจ บายบาย ใช่ไหมช่วงนี้ที่ไทยน่ากลัว ที่บ้านยังไม่ได้ไปฉีดวัคซีนเลยจองคิวไม่ได้ไปสักทีพอแบบจะไปแล้วแบบ มีคนติดเพิ่ม ตัวสุดท้าย แฟนหล่อ ยังไม่เห็นหลานเดี๋ยววันไหนหนูไลฟ์สดให้ดูไหมซนมาก คือแบบที่บ้านไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ คำนี้ก็ทุกคน หายไปนานเลยใช่ไหม ไปทำงานอยู่เกาะ เกาะให้แน่นๆหน่อย <laughs> อร่อยมาก เอากินด้วยเลย อาคินชอบดูของกิน หลานชื่ออาคิน <laughs> แซ่บบอค่ะแซ่บหลายค่ะ อร่อยมากเลยค่ะพี่ ถ้าแบบ ใส่ปลาร้า น่าจะแบบดีมาก แต่ว่าไม่มีปลาร้า ที่ห้อง อร่อย มากเอามาก มีแต่เครื่องแล้ว ต้องไปทำกุ้งมาใส่เพิ่ม พรุ่งนี้จะทำเมนูอะไรดีอ่ะ พี่เขาบอกกินเสียงดังขอโทษนะคะ <laughs> มันใกล้กล้องไอมันใกล้ลำโพง ขอโทษนะคะ <laughs> พรุ่งนี้จะทำเมนูอะไรดีพี่ไทย หมดแล้วอะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ไปดีกว่าเนาะทุกคนอิ่มแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย